ดูมาแล้วครับกับ The Fantastic Four First Step หนังสนุกดีนะดูง่ายบันเทิง แม้ส่วนใหญ่มันจะมีความเป็นสูตรสำเร็จ แต่ว่าด้วยความที่นี่คือจักรวาลที่ไม่ใช่จักรวาลหลัก แต่ก็ยังอยู่ในชายคาของ MCU The Fantastic Four First Step ก็เปิดโอกาสให้คนดูได้ไปสำรวจโลกใหม่ๆ ทั้ง visual ตระการตา Retro Futurism แฟชั่น บรรยากาศบ้านเมือง และสกอร์ที่ให้บรรยากาศแบบยุคเก่า หนังก็นำเสนอความเป็นครอบครัวได้ดี ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์ รีดคุณพ่อมือใหม่ที่ต้องปกป้องทั้งโลกและลูก ซูสตอร์ม พลังความเป็นแม่เอ่อล้น จอห์นนี่ ไอ้หนุ่มฮอตปากไว ดูพึ่งพาไม่ได้ที่สุด แต่ก็เป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องราว และเบน ชายอบอุ่น พี่ใหญ่ประจำกลุ่ม ทั้ง 4 นี้ก็คือ Mr. Fantastic Invisible Woman Human Torch และ The Thing กลุ่มฮีโร่ครอบครัว Fantastic อย่างที่ควรจะเป็น และนี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ 4 กายสิทธิ์นำเสนอตัวละครตัวน้อย สมาชิกใหม่ของครอบครัว Franklin Richards งั้นคลิปนี้เรามาคุยกันดีกว่าครับว่าเจ้าเด็กน้อยคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงเป็นที่ต้องการของกาแล็กตัส และนี่จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจากหนังล้วนๆ อาจจะมีการดูข้อมูลจากการ์ตูนมาบ้าง แต่จะไม่เอามายึดเป็นข้อมูลหลักนะครับ เพราะ MCU หยิบเอามาแค่ตัวละคร แต่ไม่ได้หยิบเอาประวัติที่มาที่ไปมา 100% มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คลิปนี้มีสปอยนะครับ ตามที่บอกไปต้นคลิปและหน้าปก ถ้าใครยังไม่ได้ดูปิดก่อนได้เลยนะครับ ดูจบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นเลยครับว่าซูสตอร์มกับรีดริชาร์ดกำลังจะมีลูกละ ซึ่งลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยก็คือ Franklin Richards นั่นเอง สิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามครับคือเด็กในท้องนั้นมีพลังหรือเปล่า และจะเป็นพลังอะไรกันแน่ กลับกันครับพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นรีดกับซูต้องการเพียงให้ลูกของเขาเนี่ยเป็นเด็กที่แข็งแรงและไม่แปลกเหมือนกับพวกเขา ซึ่งตลอดการตั้งครรภ์รีดก็จะคอยดูครับ คอยซาวท้องตลอดว่าลูกไม่ได้มีปัญหาอะไร จนกระทั่งการมาถึงของชาราบาวซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์หญิงที่ป่าวร้องการมาของกาแล็กตัสทำให้กลุ่มของ F4 เนี่ยต้องออกเดินทางไปเจรจาครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือข้อเสนอของจอมกลืนดาวกาแล็กตัสเสนอว่าเขาต้องการเด็กในท้องเพื่อแลกกับการรักษาดาวเอาไว้คำถามก็คือทำไมถึงต้องเลือกข้อเสนอนี้เด็กในท้องคือใคร ในเมื่อรีดกับซูก็คอยสังเกตตลอดว่าลูกของเขานั้นมีพลังหรือไม่ ซึ่งแน่นอนครับว่าตลอดการดูแฟรงกลินเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แกแล็กตัสบอกว่าเด็กคนนี้แข็งแกร่ง และมีความสามารถที่จะสืบทอดพลังคำสาปของตนเอง คำสาปที่โหยหิวไม่รู้จักพอ ถึงขั้นที่ต้องออกกินดาวทั้งทั่วจักรวาล สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Fantastic Four ไม่รับข้อเสนอและเข้าโจมตี แต่ก็ทำอะไรกาแล็กตัสไม่ได้ จนต้องหนีกลับบ้าน แต่ก็ไม่วายครับโดนไล่ตามหัวซุกหัวซุนโดยชาลาบาว จนเกือบสูญเสียลูกไป และในระหว่างที่กำลังเอาตัวรอดจากหลุมดำซูก็ได้คลอดกลางยานเลยพ่ายแพ้กลับโลกไม่พอ พวกเขายังถูกตั้งคำถาม และถูกต่อต้านเกี่ยวกับการตัดสินใจเพราะผู้คนกลับมองว่ารีดกับซูควรจะมอบลูกให้กับกาแล็กตัสเพื่อปกป้องผู้คนนับล้าน หลายคนจึงตราหน้าฮีโร่กลุ่มนี้ว่าเห็นแก่ตัว เกิดเป็นแรงกระเพื่อมทางสังคมที่สร้างความตึงเครียดไปทั่วโลก แฟรงกลินไอเด็กตัวน้อยที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกได้ไม่นานก็ต้องเจอกับโจทย์ยักษ์ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยยังไม่รู้ภาษาด้วยซ้ำหนังนำเสนอจุดนี้ได้อย่างชวนกดดัน มืดแปดด้าน และจะเลือกทางไหนก็มีแต่จะเสีย ไม่เสียโลกก็เสียลูก และผู้ที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสถานการณ์นี้ก็คือแม่ เธอเลือกที่จะพาเด็กตัวน้อย มาป่าวประกาศกลางฝูงประท้วง ว่าเด็กคนนี้คือลูก คือแก้วตาดวงใจ และซูก็ได้บอกไว้ว่า เธอจะไม่ให้ลูกเพื่อปกป้องโลกไว้ แต่ก็จะไม่ทิ้งโลกนี้ เพื่อปกป้องลูกเช่นเดียวกัน และเพื่อลูกคนนี้ต่อให้ยกดาว ย้ายสวรรค์ พวกเขาก็จะทำแนวโน้มด้านลบเริ่มกลับมาดีขึ้น จากไอเดียของรีดที่จะย้ายดาวโลกให้จัมไปที่ไหนสักแห่ง แต่ก็ถูกขัดขวางโดยซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์บรรยากาศความตึงเครียดกลับมาอีกครั้ง พวกเขานั้นหนีไม่พ้น ย้ายไปไหนไม่ได้ และมีเวลาไม่มากแล้ว ฝั่งคนดูเองก็ได้แต่ลุ้นกันว่าแฟรงกินเนี่ย มันจะทำอะไรสักอย่างตอนไหน คนดูก็รอเนาะจนกระทั่งช่วงท้าย Fantastic Four เลือกที่จะล่อกาแล็กตัสด้วยลูกน้อย แม้จะเป็นไอเดียที่ดูโหดร้ายโดยการใช้เด็กมาเป็นเหยื่อ แต่มันก็คุ้มที่จะเสี่ยง เพราะถ้าย้ายดาวดวงนี้ไม่ได้ ก็ย้ายกาแล็กตัสไปที่อื่น ด้วยประตู teleport ยักษ์กลางไทม์สแควร์ซะเลย ความเสี่ยงสูงกลับสูงกว่าเดิม เพราะว่าจอมกินดาวไม่ได้มาโง่ติดกับหลอกเด็กของเหล่าฮีโร่ครอบครัว สุดท้ายกาแล็กตัสก็ตามเกมทัน และชิงลูกชายของพวกเขาไป Invisible Woman หรือว่าคุณแม่ซูสตอมก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเธอ สร้างม่านพลังควบคุม และผลักให้วายร้ายร่างยักษ์นี้เข้าไปอยู่ในเขตแดนของประตู พร้อมกับย้ายกาแล็กตัสไปในสถานที่อันห่างไกล และชิงตัวแฟรงกินกลับสู่อ้อมอกครอบครัวได้ในที่สุด และกับการที่ซูสตอมใช้พลังจนหมดทั้งพลังวิเศษ และพลังชีวิตของตัวเธอเอง ก่อนที่ Fantastic Four จะสูญเสียซูไป แฟรงกลินทารกน้อย เพียงแค่สัมผัสกับแม่ครู่เดียว เธอก็กลับมามีลมหายใจ และกลับมาลุกขึ้นได้อีกครั้ง อย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดคนดูก็ได้เห็นพลังของเด็กคนนี้ครับ แต่มันก็ยังไม่กระจ่างชัดเจน มันทั้งแปลก ไม่เข้าใจ พลังของแฟรงกินเนี่ยคือชุบชีวิตหรือเปล่า และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ กาแล็กตัสจะต้องการตัวเด็กคนนี้ไปทำอะไร และอะไรคือลูกของเราจะต้องไม่เหมือนเรา แต่ต้องเหนือกว่า ประโยคนี้จากปากคนเป็นแม่ มันหมายความว่าอะไรกันแน่ งั้นเราไปดูไปตีความพลังของเจ้าหนูแฟนตาสติกตัวน้อยคนนี้กันดีกว่า แน่นอนว่าแฟรงกลินริชาร์ดนั้นเป็นเด็กที่ฉลาดเหนือใครๆ สังเกตได้จาก post credit scene ที่น้องตอน 4 ขวบเนี่ยอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์หนาเป็นสันได้เลย แต่แม่ก็พยายามที่จะส่งเสริมลูกด้วยวิธีธรรมดาทั่วไป ด้วยหนังสือเสริมพัฒนาการตามวัย อิงข้อมูลจากการ์ตูนนะครับ เด็กคนนี้ไม่ได้มาพร้อมกับความอัจฉริยะเพียงอย่างเดียว แต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างได้ตามใจนึกว่าง่ายๆก็คือ พลังในการเปลี่ยนแปลงความจริงนั่นเอง ไม่ว่าจะสร้างสิ่งใดขึ้นมา เปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะไรก็สามารถทำได้ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ซูกลับมามีลมหายใจได้อีกครั้ง เพียงแค่เด็กคนนี้สัมผัส แฟรงกินนั้นเป็นเด็กก็จริงครับ แม้จะยังสื่อสารไม่ได้ตอนเป็นทารก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้อะไร แฟรงกลินนั้นปลุกแม่จากความตายได้ เพียงแค่นึกเท่านั้น เพียงแค่ขอให้แม่ของเขารอด นี่แหละ ความเก่งของเด็กน้อยคนนี้ แค่นี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักพอให้จอมเขมือบดาวกาแล็กตัสต้องการตัวแล้ว แล้วกาแล็กตัสเนี่ยรู้ได้ยังไง ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในการ์ตูนเนี่ยกาแล็กตัสมันเห็นแฟรงกินในอนาคตมาก่อนแล้ว ว่าเด็กคนนี้จะเติบโตไปโหดแค่ไหน และถ้าในหนังมันเป็นแบบนั้นด้วย นั่นก็เป็นเหตุผลที่กาแล็กตัสรู้จักเด็กคนนี้ดีเลย ดีกว่าพ่อแม่เจ้าตัวซะอีก อย่าลืมนะครับว่าริดกับซูเนี่ยซาวดูตลอดนะ แล้วก็ไม่ได้พบพลังอะไร แต่กาแล็กตัสเนี่ยมันรู้ หรืออาจจะเป็นแค่คำสาปของกาแล็กตัสบีบให้เขาต้องทำแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้อยากได้พลังอะไรจากเด็กครับ แต่เพียงแค่อยากส่งต่อคำสาป ซึ่งแฟรงกลินเนี่ยก็มีความแข็งแกร่ง และก็มีความสามารถมากพอที่จะเป็นภาชนะในการรับพลังกลืนดาวต่อจากกาแล็กตัส อนาคตของครอบครัว Fantastic Four และแฟรงกลินจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมวางไว้ 2 ทางดูจาก Post Credit Scene จากทั้งเครดิตของ Fantastic Four First Step และ Thunderbolts เมื่อตอนที่แฟรงกลินอายุได้ 4 ขวบ และกำลังอยู่กับคุณแม่เนี่ย แม่เผลอแป๊บเดียว บุรุษปริศนาผ้าคลุมสีเขียว พร้อมหน้ากากเหล็กก็ปรากฏตัวต่อหน้าลูกของเธอ อนาคตที่ 1 เนี่ย ผมวางไว้นะว่า Fantastic Four อาจจะได้ปะทะกับดร.ดูมก่อนแล้ว แล้วเมืองของพวกเขาก็โดนยึดครอง จนต้องหนีออกต่างจักรวาล ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ว่าจะทั้งขอความช่วยเหลือ หรือว่าแค่หนีตายเฉยๆไปที่ไหนสักที่ หรือว่าไปแจ้งเตือนต่อคนอื่นๆ เกี่ยวกับการมาของมหาจอมเวทอัจฉริยะดร.ดูม โดยผู้ที่เปิดประตูมิติให้ Fantastic Four ข้ามมิติไปยังจักรวาลอื่นได้ ก็คือแฟรงกินในวัย 4 ขวบนั่นเอง เปิดประตูข้ามพหุจักรวาลมาโลกของอเวนเจอร์ เพราะว่าแฟรงกินตอน 4 ขวบเนี่ย มันก็รู้เรื่องรู้ราวแล้วนะ ยิ่งได้สังเกต post credit scene นี้ดีๆเนี่ย แฟรงกินมันได้อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ลึกๆ จบไปแล้วด้วย ความรู้ระดับนี้อาจจะทำให้แฟรงกินสร้างประตูมิติได้แล้วก็เป็นไปได้ ส่วนทางที่ 2 ครับก็คือแฟรงกลินไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นดร.ดูมมาชิงตัวเด็กไปดื้อๆ แล้ว Fantastic Four ที่ขาดพลังของลูกไปก็ต้องจำใจห่างลูกครับ หนีมาต่างจักรวาลเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะไม่รู้อีกแหละว่า ถ้าไม่มีแฟรงกลินช่วยเปิดประตู แล้ว Fantastic Four มันจะเดินทางข้ามจักรวาลมาด้วยตัวเองได้จริงๆหรอ หรืออาจจะทำได้ แต่ก็อาจจะลำบากมากๆ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับกับ Franklin Richards เด็กน้อยพลังมหัศจรรย์ที่แม้แต่สิ่งมีชีวิตเหนือความรู้ของมนุษย์เป็นพันล้านปียังต้องการตัว อนาคตของ MCU จะเป็นอย่างไร Fantastic Four First Step ไม่ได้เปิดประตูอ้ารับความเป็นไปได้ขนาดนั้น แต่ตอนนี้จักรวาลนี้ต้องเดินหน้าสู่ Avengers Doomsday แล้ว ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม ถ้าจะยากและน่าเป็นห่วง แต่ก็น่าตื่นเต้นนะที่จะได้เห็นอีเวนต์อย่าง Doomsday และ Secret War เหตุการณ์โคตรสำคัญครับที่จะเปลี่ยน Marvel Cinematic Universe ไปตลอดกาลแน่นอน ตอนนี้ก็มโนกันไปก่อน แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าความสนุกที่มันจะสนุกหรือเปล่าเนี่ย ก็คือข่าวการประกาศรีเซ็ตจักรวาลของเควินไฟกีนะ เพราะก่อนหน้าที่หนัง F4 จะเข้าฉาย มีข่าวออกมาว่า Marvel Cinematic Universe จะจบหลังจาก Secret War และกลับไปนับหนึ่งใหม่ นับใหม่แบบ Reset นะครับ แบบ Iron Man กัปตันอเมริกาที่เราเคยรู้จัก มันจะกลับมาอีกครั้ง แต่มันจะเปลี่ยนนักแสดงอะไรแบบนี้ คำถามก็คือ Marvel คิดถูกแล้วหรือเปล่า เรื่องราวที่โตมากับคนดู 10 กว่าปี 20 ปีเนี่ย มันกำลังจะจบลง Fantastic Four ที่เพิ่งเปิดตัวได้ 1 ภาค จะเป็นได้แค่เบี้ยในกระดานของ Secret War จริงๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เราดูทั้งหมดมันจะจบในอนาคต และกลับไปนับหนึ่งใหม่จริงหรือไม่ เรื่องแบบนี้มันก็เชื่อได้อยู่ แต่ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น ก็ทำได้แค่ดูสถานการณ์กันต่อไป เพราะว่าอย่าง Kang the Conqueror ตัวร้ายของ Multiverse Saga ก่อนหน้านี้ก็ยังเปลี่ยนมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับที่ Marvel จะกลับเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาใหม่ ก่อนจะจบคลิปนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจากหนังแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ใครที่ยังไม่ได้ดู Fantastic Four แล้วมาฟังสปอยก่อน หวังว่าจะไปดูในโรงหนังกันแล้วสนุกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ